สวัสดีครับ ผมเด็กชายธรรศ จีระธัญญาสกุล จากห้อง 1/9 เลขที่ 26 อาชีพในอนาคตคือ ผู้ดูแลควบคุมกฎการบินของโดรน ในอนาคตการใช้โดรนจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราเกือบทั้งหมด ไปจนถึงการถูกใช้เป็นอาวุธสงคราม ซึ่งที่ผ่านมาเราก็พอเห็นกันอยู่บ้าง การมีผู้ดูแลควบคุมเส้นทางการบินของโดรนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อที่โดรนเหล่านี้จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับภาคส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง ในอีก 10 ปีข้างหน้าอาจจะมีการจัดตั้งตำแหน่งดูแลควบคุมโดรนกันตั้งแต่ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเล็กๆเลยก็ได้ ทีมผู้ดูแลควบคุมกฎการบินของโดรนจะคอยดูแลโดรนและพยายามควบคุมความปลอดภัยโดยบังคับให้ผู้ที่ใช้โดรนต้องลงทะเบียนทุกคน รวมไปถึงการจับตาดูโดรนต่างๆว่าทำผิดกฎการใช้โดรนหรือไม่ สำหรับผู้ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นโดยโดรนจะสามารถจับกุมมารับโทษได้ อุปกรณ์ของอาชีพนี้คือ กล้องอากาศ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ต้องติดตามการบินและการลงทะเบียนของโดรน กล้องอากาศมีหน้าที่จับตาดูโดรนที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือทำผิดกฎการใช้โดรน กล้องอากาศจะส่งภาพกลับไปที่ห้องควบคุม และสามารถรู้ตำแหน่งของกล้องอากาศกับโดรนที่กำลังจับภาพอยู่ได้